สวัสดีค่ะ วันนี้มา
นะครับเชิญได้เลย
วังทะลุนะคะ เอาอาปากทำไมอยากกินไอติมนะคะแม่จ๋า
ก็นะครับที่อ่านชื่อไปหมดแล้วนะครับ
นี่นะคะ เห็นไอติมแล้วอาปากเอาอาปากอาปากอาปากโลอาปากอาปาก
ตัวนี้ แก้วตานะครับวาสนา
ฮึบฮึบโอ้ยอยากกินอยากกินอยากกิน
วาสนา
อยากกินแล้วอยากกินแล้วเอาเอาเอา เอาเอาเอา ฮึบฮึบฮึบหุ้ยตกเลย
คำแสนนะครับผม
เสาตกมาเลยเก็บเร็วๆ นะคะวิเสาห้าบอกว่าเสียดายจังเลยแม่ ตกคำเบลเลอร์เลยนะคะ ได้กินแล้วนะคะ นี่นะคะ มาวังทะลุสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ ไอติมนะคะควานด้วยทำอะไรควานด้วยกินนมจีน ได้กินแล้วหมดแล้วหมดแล้วไอติมหมดแล้วลูก หมดแล้วนะคะ
นะครับหมอทองครับหมอ
นี่นะคะได้กิน
ลบไอ้นะวะลบไอ้นะวะ
ทองนะครับ
ได้กินตั้งแต่ ได้กินนะคะคุณแม่จ๋านะคะ อาหารชอบนะคะ ของโปรดนะคะ เดี๋ยวประมาณ
เฮ้ยมึงอะไรกูน่ะ
อาทิตย์นี้เนาะจะได้กินอีกนะคะ
นะครับหมอทองครับหมอ
ไอติมนะคะ งวดนี้
นะครับน้องนโมนะครับกับแม่โมเมนะครับแล้วก็น้องหมอทองนะครับมีสามเชือกเชือกไหนนะครับ
นะคะเนาะ อาทิตย์ต่อไปเดี๋ยวจะให้รถไอติมมานะคะเดี๋ยวจะเมาไอติมให้กินนะคะ
ไม่ได้ลงชื่อนะครับไม่ได้มีชื่อไม่ได้อ่านชื่อนะครับมีหรือเปล่า
เนี่ยมันหมดแล้วจะเอาอะไรจะกินอะไรอีกนะคะ
น้องนโม
ตรงนาจ้ะ
ใจเย็น
น่าตรงหาอ๋อ
ก็เปิดตามคณะ
อยากกูอยากคือทุกข้าเลยทุกตั้ง
ทุกร่างอ๋อ
ทุกตั้งเหรือกี่ตั้งทุกตั้งเหรือ
อืม ตามนะคะ
จ้างว่าที่นั่นจ้าง
ปกติจะไม่ติดนะคะปกติจะไม่ติดแต่วันนี้ติดนะคะแม่ๆดู
เดี๋ยวหน้าหน้าเสียกัน เรื่อยๆล่ะ
นะครับหมอทอง
นะคะติดน้องควาน
อะไร
นะครับ
นะคะ
ตัวเจี๊ยบเอ้ยปีก็ช่วงนะ
เอาหันหน้ามาตามปุ้ยป้าปุ้ยป้า นี่นะคะ ปกติจะไม่ติดจะไม่ตามอย่างนี้นะคะ วันนี้ตามนะคะ อะไรเนี่ยเจ้าห้าดันตามอะไร อยากกินไอติม หมดแล้วอันนี้นมเย็น
จะรู้ว่ากี่จะไปดู
หมดแล้วไม่ต้องอาปากดูนะคะ
ไปด้วย เออไปเราใจก่อน
ดูนะคะทุกท่านนะคะ
ให้ทำเรื่อง
ไปด้วย
หิวนะคะ
ครับ
ได้กินนี่ได้กิน2อันนะคะ
ไปใจ
2-3 อัน แล้วก็ไอศครีมโบนะคะที่เป็นรสแตงโมนะคะ
นะโมนะโมได้กี่ซองเมื่อกี้ เอานะครับมาอีกรอบหนึ่งนะครับเมื่อกี้ให้แม่
ได้กิน 2 แท่ง นะคะ แล้วก็อดไม่ได้ติดใจนะคะอุ้ยติดใจไอติมนะคะ วันนี้ได้มากินกล้วยกินหญ้ากินอ้อยนะคะเพิ่นว่านะคะอ้าวอ้าวอ้าว
นะครับ นะครับแล้วก็ของนโม
อ้าวหิว อาปากใส่เลยอาปากใส่เลย
เมื่อกี้ของแม่โมเมนะครับต่อไปเป็นตัวเล็ก
เขาบอกว่าถ้ากลับก็กลับก่อนก็ได้นะ
ตัวเล็กยังไม่ได้ได้แต่แม่ครับผม
นี่นะ
ตัวเล็กไป
ดูนะคะเอา
ระวังขาหลังด้วยนะครับระวังขาหลัง
ดูเฉาะ หิวมันหมดแล้วลูกไอติมหมดแล้วกินไม่ได้แล้ว
มีใจ
เด็กกล่องเนี่ย
ถังไม่ ในถังก็หมดแล้วไงหิวเนี่ย
ยังถือไปก่อนครับ
เห็นไหมเดินตาม
เอาแม่ควานแม่ควานมานะครับนับ1 ถึง 10นะครับช้างที่ไหนยังไม่มีชื่อนะครับไม่ได้รับนะครับก็
ไปเลยไม่ต้องอาปากไม่ต้องอาปากให้แม่หรอกไม่ต้องอาปากให้แม่
นับ1 ถึง 10 นะครับถ้ามีแจ้งเพิ่มนะครับก็ขออนุญาตนะครับ
พอแล้วพอแล้วนะคะ ดูนะคะ
ยุตินะครับการมอบแต่เพียงเท่านี้นะครับนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ครึ่ง
เสาห้าหิวโหยนะคะหิวไอติมนะคะ อยากกินนะคะ เดิน
9อีกนิดนึงนะครับ10นะครับโอเคนะครับถือว่าทุกเชือกนะครับได้รับคะแนนหมดแล้วนะครับได้รับนะครับลอตเตอรี่นะครับน้องช้างเชือกไหนอยากจะสนุกอยู่ต่อได้นะครับน้องช้างเชือกไหนอยากจะกลับบ้านไปพักผ่อนนะครับก็เชิญได้เลยของกิน
นี่นะคะ หิวหิวหิว หิวหิวนะคะคุณแม่จ๋า หิวไอติมนะคะดูนะคะป้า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 
นะครับ ของกินนะครับที่คุณพ่อเหมานะครับผมก็ให้หมด
ป้ามุ้ยป้า
ก่อนนั้นค่อยกลับบ้านนะครับถ้าไม่หมดนะครับหาถุงมาใส่ให้คนที่มาร่วมงานนะครับ
ป้า นี่นะคะ จะกินขวดนะคะ หิวอย่างแรงนะคะน่านตกหมดเลยนะคะ
ก็ให้หมดนะครับห้ามให้เหลือกลับบ้านนะครับผมต่อไปนะครับเดี๋ยวส่งความสุขให้กับนะครับนางรถแห่ต่อกันแล้วกันนะครับผม
ควานอุ้ยนะคะ ควานอุ้ยกินข้าวควานอุ้ยกินขนมจีนเสาห้ากิน กินไอติมนะคะเสาห้าหิวไอติมนะคะ
นะครับกราบขอบพระคุณนะครับคุณพ่อชลิตนะครับพร้อมครอบครัวอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ได้มาจัดงานในวันนี้นะครับมอบความสุขกับพวกเราชาวช้างนะครับทั้ง 80 เชือกนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับโอกาสหน้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับจะได้ต้อนรับนะครับแล้วก็นะครับได้รับความสุขนะครับจากคุณพ่อชลิตอีกครั้งหนึ่งก็นะครับกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับผมก็ขออนุญาตนะครับให้รถแห่นะครับได้มอบความสุขกับพวกเราต่อกันแล้วกันนะครับขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับผม
นี่นะคะดูนะคะงอนแล้วนะคะคุณแม่ เอาหน้าซบกับ กำแพงแล้วงอนแล้วนะคะ งอนว่าไม่ได้กินไอติมได้กินนิดเดียวเองนะคะเนาะ นี่นะคะได้กิน 3-4 แท่งนะคะโอ้ยนะคะ งอนแล้วนะคะดูหน้าตาน้องนะคะ นี่นะคะ
ขอบคุณนะครับบ้านสามสาวนะครับผมที่นะครับผม
งอนงอนนะคะแม่ๆนะคะ
นะครับเตรียมความพร้อมหลายๆด้านนะครับผมขอบคุณมากๆครับผม
ทุกท่านเลยนะคะงอนแล้วอยากกินอยากกินมากๆนะคะวันนี้ก็ดีอกดีใจนะคะได้มา ร่วมงานอยู่ที่วังทะลุนะคะทุกท่านค่ะนะคะ ก็นะคะฝากด้วยนะคะเห็นคลิปนี้วิดีโอนี้นะคะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะคะ
ของพี่ช้างน้องช้างนะครับ เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ
สวัสดีจ้า